อยากรวย มีชีวิตมั่งคั่ง โดยไม่ต้องทำงานหนัก ทำตามกฎเหล็กเหล่านี้ การมีชีวิตที่มั่งคั่ง และร่ำรวยโดยไม่ต้องทำงานหนัก เป็นเป้าหมายที่หลายคนฝันถึง แต่การบรรลุเป้าหมายนี้ ต้องอาศัยการคิดและการกระทำที่ชาญฉลาด ต่อไปนี้คือแนวทางหรือกฎเหล็ก ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ โดยไม่ต้องทำงานหนักเกินไป หนึ่ง ลงทุนในตัวเอง การเรียนรู้และพัฒนาทักษะ การลงทุนในความรู้และทักษะใหม่ๆ เป็นสิ่งที่สำคัญเช่น การเรียนรู้เรื่องการเงิน การลงทุน และการสร้างธุรกิจ ทักษะเหล่านี้ จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติม โดยไม่ต้องพึ่งพาการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว สุขภาพและการดูแลตนเอง การมีสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานที่สำคัญของความมั่งคั่ง การออกกำลังกายเป็นประจำและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้คุณมีพลังงานและความกระฉับกระเฉงในการทำกิจกรรมต่างๆ สอง การสร้างแหล่งรายได้ที่หลากหลาย รายได้ที่ไม่ต้องลงแรง Passive Income การสร้างรายได้ที่ไม่ต้องใช้แรงงานในทุกวัน เช่น การลงทุนในหุ้น การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ หรือการทำธุรกิจออนไลน์ที่สามารถดำเนินการโดยอัตโนมัติ จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง การลงทุน การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโต เช่น หุ้น กองทุนรวม หรือคริปโตเคอเรนซี เป็นวิธีที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ การลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงจะช่วยให้เงินของคุณทำงานแทนคุณ สาม การบริหารการเงินอย่างชาญฉลาด การจัดทำงบประมาณ รู้จักการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดทำงบประมาณรายเดือน วางแผนการใช้จ่ายและการออมอย่างมีระบบ การลดหนี้ หนี้สินเป็นอุปสรรคสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ควรพยายามลดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง และหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่โดยไม่จำเป็น การออมและการลงทุนอย่างมีวินัย ตั้งเป้าหมายในการออมและลงทุนในระยะยาว ให้ความสำคัญกับการสร้างพอร์ตการลงทุนที่หลากหลายและมั่นคง สี่ สร้างธุรกิจ หรือระบบที่สามารถทำงานแทนคุณ ธุรกิจที่มีระบบอัตโนมัติ การสร้างธุรกิจที่สามารถดำเนินการได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาคุณตลอดเวลา เช่น การขายสินค้าออนไลน์ที่มีระบบจัดการคำสั่งซื้ออัตโนมัติ หรือการสร้างแอปพลิเคชันที่สร้างรายได้จากโฆษณา การใช้ประโยชน์จากแรงงานของผู้อื่น การจ้างคนอื่นมาทำงานแทน เช่น การจ้างทีมงาน หรือใช้บริการฟรีแลนซ์ ทำให้คุณสามารถขยายธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องทำงานทั้งหมดด้วยตัวเอง ห้า เครือข่ายและความสัมพันธ์ สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง การมีเครือข่ายของคนที่มีความรู้และทักษะที่หลากหลาย สามารถช่วยให้คุณเข้าถึงโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้และความมั่งคั่ง ร่วมมือกับผู้อื่น การร่วมงานกับผู้อื่นที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ จะช่วยให้คุณสามารถสร้างธุรกิจหรือโครงการใหม่ๆ ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง หก การคิดแบบผู้ประกอบการ คิดในเชิงโอกาส มองหาโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้และการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ตลาดใหม่ การสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค การปรับตัว ความสามารถในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของตลาด และสภาพแวดล้อมทางธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญ การเป็นคนเปิดกว้างและยืดหยุ่น จะช่วยให้คุณสามารถเจริญเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ เจ็ด การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ จัดลำดับความสำคัญของงานและโครงการต่างๆ มุ่งเน้นไปที่กิจกรรมที่สร้างคุณค่าและรายได้สูงสุด การมอบหมายงาน ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง เรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้กับผู้อื่น เพื่อให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่การวางกลยุทธ์และการตัดสินใจ แปด การพัฒนาความคิดเชิงบวก และทัศนคติที่ถูกต้อง ความคิดเชิงบวก มองโลกในแง่ดีและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง ความคิดเชิงบวกจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีแรงบันดาลใจและพร้อมรับมือกับความท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน วางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน และยึดมั่นในการปฏิบัติตามเป้าหมายนั้น การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน จะเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า เก้า การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ใช้เครื่องมือและซอฟต์แวร์ในการทำงานอัตโนมัติ เช่น การจัดการบัญชี การตลาดอัตโนมัติ และการบริการลูกค้า ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาและลดงานที่ต้องทำด้วยตนเอง แพลตฟอร์มออนไลน์ ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มออนไลน์ในการขยายธุรกิจ เช่น การขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ การสร้างเนื้อหาบนโซเชียลมีเดีย หรือการทำการตลาดแบบดิจิทัล สิบ การสร้างแบรนด์ส่วนตัว สร้างตัวตนที่น่าเชื่อถือ และมีความเชี่ยวชาญในสาขาที่คุณทำ การมีแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแกร่งจะช่วยให้คุณสามารถดึงดูดโอกาสและสร้างรายได้เพิ่มเติม การสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ ใช้โซเชียลมีเดียและการประชุม เพื่อสร้างเครือข่ายกับผู้คนที่มีอิทธิพล และมีความสำคัญในวงการ สิบเอ็ด การมองหาการสร้างรายได้จากความหลงใหล การทำงานจากสิ่งที่รัก ค้นหาสิ่งที่คุณหลงใหล และค้นหาวิธีการเปลี่ยนความหลงใหลนั้นให้เป็นแหล่งรายได้ การทำงานที่คุณรักจะไม่รู้สึกเหมือนการทำงาน และมักจะมีโอกาสในการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน การสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีคุณค่า พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์ปัญหาของผู้คน ความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าจะนำไปสู่ความมั่งคั่ง สิบสอง การรักษาและเพิ่มพูนทรัพย์ การรักษาทรัพย์สิน การดูแลและบำรุงรักษาทรัพย์สินที่มีอยู่เป็นสิ่งสำคัญ เช่น อสังหาริมทรัพย์หรือพอร์ตการลงทุน เพื่อให้มูลค่าของทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิบสาม การให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางการเงิน การจัดการความเสี่ยง การมีแผนการจัดการความเสี่ยงที่ดี เช่น การมีประกันชีวิตและประกันสุขภาพ จะช่วยให้คุณปกป้องทรัพย์สินและการลงทุนของคุณจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด การสร้างกองทุนฉุกเฉิน การมีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉินจะช่วยให้คุณมั่นคงและมั่งคั่งในระยะยาว โดยไม่ต้องกังวลกับปัญหาทางการเงินในกรณีที่เกิดวิกฤต การสร้างความมั่งคั่งโดยไม่ต้องทำงานหนักมากเป็นเรื่องของการวางแผน การลงทุนในสิ่งที่สำคัญและการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและสมดุล การเข้าใจว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับการทำงานอย่างชาญฉลาด การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และการสร้างระบบที่ช่วยให้คุณมีรายได้แม้ในขณะที่คุณไม่ได้ลงแรง การบรรลุความมั่งคั่งและชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความอดทน การเรียนรู้ และการวางแผนระยะยาว ทั้งนี้การใช้กฎเหล่านี้เป็นแนวทางจะช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจน และสามารถสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและมั่นคง โดยไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเกินไป ท้ายที่สุดแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดเพียงแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่ยังรวมถึงคุณภาพชีวิต ความสุข สุขภาพที่ดี และความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การมีทัศนคติที่ถูกต้อง และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย จะทำให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และเติมเต็มทั้งในด้านทรัพย์สินและจิตใจ หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ